ก็ขอกราบสวัสดีเลยนะฮะท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานะครับสำหรับข่าวสารที่ผมจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังในวันนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องราวข่าวสารของทัพอาซูกลาน่าล้วนๆกันเลยแหละครับผมเมื่อได้ประกาศคว้าตัวเจ้าเฟลิกซ์แล้วก็เจ้ากันเซโลถึง2คนกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าสุดจัดสุดจริงสุดคาราเบลกันเลยทีเดียวละครับโดยที่คนแรกนะครับผมทัพตาหมีนะฮะได้ประกาศปล่อยแนวรุกชาวโปรตุเกสนะครับให้กับทัพอาซูกาน่าด้วยสัญญายืมตัวนะฮะผมสโมสรบาร์เซโลนานะครับประกาศคว้าตัวเจ้าเฟลิกซ์นะฮะกองหน้าจากแอตเลติโกมาดริดด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ก็เลยทีเดียวแหละครับโดยที่ไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดแต่อย่างใดนะครับในเดือนธันวาคมปี 2022 นะฮะบาร์เซโลนานั้นเกือบจะคว้าแนวรุกทีมชาติโปรตุเกสไปได้แล้วหนหนึ่งแต่ว่ากลับกลายเป็นสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะฮะที่ได้ตัวนักเตะคนนี้ไปด้วยสัญญายืมตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้แทนนะฮะและช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้นะครับผมเจ้าเฟลิกซ์นะฮะเคยให้สัมภาษณ์กับฟาบิสโอโรมาโน่นะฮะว่าเขานั้นมีความปรารถนาที่อยากลงเล่นให้กับสโมสรบาร์เซโลนาสักครั้งหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นความฝันในวัยเด็กของเขากันเลยทีเดียวล่ะครับจนกระทั่งล่าสุดนะครับผมดาวเตะเพียงวัย 23 ปีเท่านั้นนะครับได้ย้ายมาร่วมทัพอาซูกาน่าแบบสมใจอยากสักทีนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าเฟลิกซ์กันด้วยนะครับโอ้โหก็สมหวังสักทีนะครับทีนี้มาเล่นให้กับสโมสรที่ชอบก็คงที่จะเล่นด้วยใจเล่นด้วยความทุ่มเทมุมานะอุตสาหะกันเลยทีเดียวละครับต้องรอติดตามผลงานในสนามนะครับว่าจะออกมาปังหรือออกมาพังนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าน่าจะปังมากกว่าพังนะฮะทั้งนี้นะฮะเจ้าเฟลิกซ์นะครับถือเป็นนักเตะรายที่ 4 ในตลาดซัมเมอร์นี่แล้วของบาร์เซโลนานะครับต่อจากอิคายกุนโดกันนะฮะกองกลางจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อินซิโกมาตินเนสนะครับกองหลังจากแอตเลติกบิลเบานะครับและโอริโอโรเมลนะครับผมกองกลางจากจีโรนานะครับเมื่อได้ตัวรุกมาแล้วนะครับตัวรับก็ตามมานะครับผมฟูลแบ็กทีมชาติโปรตุเกสนะครับย้ายมาจากเรือใบสีฟ้ามาร่วมทัพอาซูกาน่าด้วยสัญญายืมตัวอีกคนหนึ่งแล้วล่ะครับผมโหก็ได้2โปรตุเกสไปพร้อมกันเลยนะฮะสโมสรบาร์เซโลนานะครับได้ประกาศคว้าตัวเจ้ากันเซโลนะฮะฟูลแบ็กจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้อีกเช่นเคยนะฮะโดยไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดแต่อย่างใดนะครับผมก็เนื่องจากบาร์เซโลนานั้นติดปัญหาการเงินอยู่นะครับก็ต้องหาทางหลีกเลี่ยงเป็นธรรมดานั่นแหละครับผมดาวเตะดีกรีทีมชาติโปรตุเกสนะครับมีปัญหาไม่ลงรอยกันอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวกับเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับมาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราแล้วจนเจ้าตัวนั้นถูกปล่อยให้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยืมตัวไปใช้งานในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนะฮะและในฤดูกาลนี้นะครับเขาก็ยังไม่เคยถูกเรือใบสีฟ้านั้นส่งลงสนามแม้แต่เกมเดียวเลยก็เป็นที่แน่นอนแล้วครับคือเป๊ปเนี่ยถ้าได้แค้นใครนี่แค้นจริงแค้นจัดเลยนะครับจึงทำให้เจ้าตัวนั้นต้องโยกย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาแบบสัญญายืมตัวนะฮะสำหรับเจ้ากันเซโลนะครับอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาตั้งแต่ปี 2019 นะลงสนามไปทั้งหมดถึง 154 เกมยิงได้ 9 ประตูนะครับก็คือฟูลแบ็กที่สามารถเล่นปีกได้นิดหน่อยนั่นแหละครับผมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปถึง 3 สมัยคาราบาวครับอีก 1 สมัย รวมถึงรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 1 สมัยนะครับเพราะว่าปีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์ยูฟ่าเมื่อปีก่อนฮะเจ้ากันเซโร่นะฮะถูกส่งไปอยู่กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะฮะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้เหรียญหรือเปล่าน่าจะได้แหละมั้งครับถ้าจำไม่ผิดผมก็ไม่ได้เจาะลึกอะไรเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะครับถ้ามีข้อมูลใดผิดพลาดก็ต้องขอกราบประทานอภัยจริงๆนะครับผมเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับข่าวสารประจำวันนี้นะฮะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจกันเลยทีเดียวแหละครับที่คอยสนับสนุนกันมาโดยตลอด
And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?